ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจัดโครงการปั้นนักศึกษาเป็นอาสาสมัครสุขภาพของมหาวิทยาลัย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมหมายผิวสะอาด อธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี หรือมทรธัญบุรีกล่าวว่า เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดโรคโควิดระลอกสองที่อาจเกิดขึ้น มทรธัญบุรีได้จัดโครงการอาสาสมัครสุขภาพของมหาวิทยาลัย หรืออสมมทรธัญบุรีขึ้น เพื่อเฝ้าระวังสอดส่องดูแลไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดภายในมหาวิทยาลัยเพราะมหาวิทยาลัยได้เปิดโอกาสให้นักศึกษาและบุคคลทั่วไปเข้ามาในมทรธัญบุรีเพื่อขอรับบริการ และมีนักศึกษาต้องเข้ามาใช้ห้องปฏิบัติการเพื่อทำโครงการร่วมกัน มีการใช้อุปกรณ์ที่จำเป็นภายในมหาวิทยาลัยในการเรียน โดยคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของนักศึกษาทั้งหมด รูปแบบการทำงานจะมีลักษณะคล้ายกับอสมของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งจะเปิดรับนักศึกษาจิตอาสาจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คนโดยกองพัฒนานักศึกษาจะทำหน้าที่พิจารณาคัดเลือกอสมจากนักศึกษาชั้นปีที่สองถึงสี่ที่ยากจนให้เข้ารับการอบรมเดือนละสองรุ่น รุ่นละห้าสิบคน โดยมีคณะพยาบาลศาสตร์เป็นผู้ดำเนินการอบรมให้ความรู้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกเดือน และจะได้รับค่าตอบแทนเหมาจ่ายเป็นรายเดือนโดยหกเดือนแรกให้ค่าตอบแทนคนละ หนึ่งพัน บาท และหกเดือนหลังได้รับค่าตอบแทนคนละ หนึ่งร้อย บาท มีระยะเวลาการทำงาน หนึ่ง ปี หลังจากนั้นจะมีการอบรมอสมชุดใหม่ขึ้นมาแทน คาดว่าจะใช้งบประมาณไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อปี ด้านนายแพทย์ธงชัยทวิชาชาติ กรรมการสภามทรธัญบุรีกล่าวว่าอสมเปรียบเหมือนวัคซีนที่ทำให้ประเทศไทยปลอดผู้ติดเชื้อจนถึงทุกวันนี้ ดังนั้นคิดว่ามหาวิทยาลัยควรมีการป้องกันการแพร่ระบาดที่อาจเกิดขึ้นเช่นกัน ซึ่งอสมชุดนี้จะทำหน้าที่เตือนเพื่อนนักศึกษาด้วยการให้สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือ รักษาระยะห่าง เรียนรู้การปฐมพยาบาลเบื้องต้น รวมทั้งให้การช่วยเหลือฉุกเฉิน อนาวิน ชแรมรำ สถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี รายงาน
สบคชูโมเดลระยองฟื้นเศรษฐกิจประเทศปูพรมจัดกิจกรรมวิถีใหม่ในเดือนสิงหาคมนี้ นายแพทย์ทวีสินวิษณุโยธินโฆษกศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือสบค กล่าวภายหลังแถลงการการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เมื่อวานนี้ว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในเดือนสิงหาคมนี้ที่จังหวัดระยองคือกิจกรรมวิถีใหม่ที่จะเป็นการช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดระยองทางการปั่นจักรยานการเดินการวิ่งมาราธอนวิถีใหม่ มินิคอนเสิร์ตริมชายหาด ซึ่งจะเกิดขึ้นในต้นเดือนหรือกลางเดือนสิงหาคมนี้ หากมีความร่วมมือดี ผลออกมาไม่มีความเสี่ยงอะไร ในการจะทำให้เกิดการติดโรค มีระเบียบวินัย มีความร่วมมือ เห็นภาพของการใส่หน้ากากอนามัย สนุกสนานไปด้วยกัน ก็จะสามารถทำให้จังหวัดอื่นๆทำกิจกรรมดังกล่าวตามได้ ฉะนั้นจุดเริ่มต้นในตอนนี้คือจังหวัดระยอง ชาวระยองจะต้องช่วยกันทำให้เกิดกิจกรรมดีๆออกมาอย่างสวยงาม จังหวัดอื่นๆจะเห็นภาพและทำตาม เศรษฐกิจจะหมุนเวียนเกิดขึ้นได้ รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในต้นชั่วโมงหน้ากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี